สวัสดีกับทุกท่านเลยครับ ตอนนี้อยู่กับผมในเกม Marvel Rivals กับตัวละครที่มีชื่อว่า Peter Parker นะครับ ความยากระดับโคตรยากเลยครับ 5 ดาว งั้นก็ไปดู skin กันต่อเลยครับ ในส่วนของ skin SpiderMan นะครับ จะมีอยู่ 3 skin นะครับ เริ่มจาก skin ระดับสีฟ้านะครับ เป็นม่วงเขียวนะครับ พอได้ไม่ได้แย่ แต่ส่วนต่อไปนะครับ skin ระดับสีม่วงก็เป็นแบบบัคของปีเตอร์ยุคเริ่มต้นเลย เฮ้ย Fantastic Four ตัวต่อไปนะครับเป็น Spider-Man No Way Home นะครับ จากหนัง Spider-Man สวยสุดแล้วมั้ง ไม่รู้แต่คนชอบแหละ มันก็สวยสวยหลายๆ skin อยู่ SpiderMan โอเคแล้วแต่คนชอบเลยเลือกเลยครับ ในส่วนของ skill นะครับ ก็จะมี คลิกซ้ายนะครับเป็นการต่อยหมัด ในส่วนของคลิกขวานะครับเป็นการยิงใหญ่ประจุเพื่อทำ damage ให้ติดสถานะไอ้แมงมุมด้านบนนะครับ ในส่วนกด Q นะครับเป็นการยิงกระจายตัว ก็ถ้าอารมณ์ประมาณคล้ายกับเกม Overwatch ก็อารมณ์แบบ Reaper อะ ulti ได้นะก็ประมาณนั้น เป็นหมูหมุนเป็นวงกลมรอบตัวโอเค ในส่วนกด Shift นะครับเป็นการยิงใยแมงมุมเพื่อโหนตัวนะครับ skill หนีได้ skill ไล่ฆ่าได้ส่วนกด skill E นะครับเป็นการดึงศัตรูมานะครับ ในส่วนของ skill กด M นะครับเป็นการ uppercut ต่อยเสยหน้าไปเลยครับ ในส่วนกระโดดนะครับ สามารถกระโดดได้2จังหวะ แล้วก็ skill ติดตัวนะครับ ให้คำเตือนอยู่นะครับ ว่าจะมีศัตรูก็คือแบบ เป็น sense นะครับ ส่วน skill ติดตัวนะกด spacebar ค้างก็สามารถไต่เป็นแมงมุมได้ ดีจริงๆ ส่วน skill team up มากด 4 เงื่อนไขก็คือต้องมีเวนอมนะครับ ก็จะมีแบบเหมือนเม่นแหละ
The symbiote Spider-Man returns!
เป็นแบบ ผสมซิมโล skill ติดตัวนะครับ แบบ team up เงื่อนไขก็ ต้องมี SpiderMan แหละ แล้วก็เล่นกับไอ้ Squirrel Girl นะครับ หรือน้องกระรอกแหละ น้องจะแบบเคลี้ยงเหมือนลูกตุ้มมั้งที่มันมีติดใยด้วย เพื่อเป็นการ stun ศัตรู ก็สั้นๆว่าประมาณนี้ครับ งั้นก็ไปชมกันเลยครับ Hell Heaven ฐานทัพไฮด้า SpiderMan เขายึดฐาน SpiderMan ความยากระดับ5ดาวเลย ไม่ใช่ มันต้องออกมาวิ่ง เออก็ อืม แปะตรงนี้แม่งเลย แปะท่อแอคดิ อืม ก้มต่ำไปไหนเนี่ยไอ้หนู เอ ไปยึด เฮ้ยแล้วมัน นี่ คอมโบเสร็จแล้วก็ออกสิครับ นี่ เล่นแบบหลบๆซ่อนๆเลย มารี ไม่ใช่เป๋ง เออมันจะปิดแล้วเรียบร้อย ต่อยธรรมดาแม่งเลยยืนอย่างนี้ ทำไมมันแปลกๆวะ เฮ้ยหนีก่อนนี่ นั่นแน่ยิงแรงแรง ไอ้นี่นี่ เลือดยังไม่พอต้องเต็มก่อน ไม่เต็มไม่ได้ ไม่งั้นไม่เก่งเอาไม่ใช่ เฮ้ย มันได้ไงเนี่ย เกือบตาย กำลังตรังสี เออ อื้อฮือ เชี่ยโดนกลางอากาศเลยชิบหาย โอ้ ดูเหมือนแรงจัดเลยเมื่อกี้ตัวบางด้วยแหละ เจอทางมา อะไรที่จะจริง นะ เออ มาเยอะเลย แต่พวกด้านหลังไม่ยอมยื้อกัน เจ๊เอ๋ ติดเนี่ยเฮ้ย โอ้โอ้ เนี่ยอันติมาช้า ใกล้หมดแล้ว เฮ้ยแพ้เหรอ เชี่ย แพ้เฉย งั้นไปต่อ Game 2เลยนะ เดือดเดือด เดือดเดือดจัด เดือดจริงในเช็คอีกโอ้โห จริงๆ เยอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ โหเยอะจริง เออ เลือดโคตรคนจางอ่ะ โดนรังสีอีกแล้วไอ้ชิบเป๋ง เนี่ยตัวยังอึดเลยนี่แต่ละตัว อึดเกินอึดเกิน อุ้ย เมื่อกี้กด E ไม่ติดเหรอ หรืออะไรวะ เปล่า โดนอีกแล้วโดนสตันไอ้ชิบเป๋ง สวย ว่าแอบเหลี่ยม อันติแม่งเลย โอ้ มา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  ขอเกมสามขอเกมสาม Not bad not bad แอกเลยอื้อ เชี่ยแทบไม่ได้ใช้กด skill C เลยนี่หว่าเออ ใน12ทั้งเขาไปพยายามพยอมมาเตะตาวัดกับพันจระเข้เอ้ยหิงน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 ง ต่อสู้ มวยฉันคูไม่แม้มวยใดๆ เฮ้ย ตกตาย เรียบร้อย อุ้ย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  ไอ้ย่าตัวอะไร เฮ้ย Black Panther มา เสียงอะไร ไม่เสียงประตูจะปิด หรือเปล่า งั้นช่วยบวกแล้วกันเยอะไอ้ลำบอลหลอกค่าสองเลย โอ้โหห้ามกดติด้วยชิปเป๋ง ถอยมาไอ้หนู เอาชิบหายแล้วมึงมีคนไม่ถอย กดคลิกไอ้เชี่ยเฮ้ยเกือบตาย ชิบหายเมื่อกี้อดัมวอลล็อก ไม่พ้น ขอบคุณครับ สวยพี่สวย ได้ จริงๆคารวะ งั้นก็ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ แล้วก็แบบแอนตี้กับตัวเดียวเนี่ยนะ What the fuck คืออะไร อ๋อคิดว่าแบบนั่นไง สุดท้ายเลยนี่หว่า Not bad not bad ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ท่านเลยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ My name is Peter Parker.